ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำเสียงวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ เป็นไงพี่น้องงามบ่ เมียหัวหน้าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ท่ามกลางงานศิลปะอยู่ท่ามกลางแบบว่า อีหยังต่างๆอุ้ยอุ้ย อีหยังนี่คือบินพึ่งๆอยู่ ว้ายพี่น้อง พี่น้องขาสิพามาเบิ่งอันนี้ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง ผึ้งค่ะอันนี้เป็นผึ้งชันโรงค่ะอุ้ย ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้แหมของดี เบิ่งด้วยพี่น้อง ว่าหนึ่งหันสาวจงอางเปิดคลิปอยู่พี่น้องเห็นหยังบ่พุ่นอ่ะ พุ่นบินพึ่งพึ่งอยู่พี่น้อง พุ่นเห็นบ่ดำๆเห็นบ่น้อยๆดำๆผึ้งชันโรงค่ะผึ้งชันโรงเป็นผึ้งชนิดหนึ่งนะคะเป็นผึ้งที่ไม่มีพิษค่ะนี่ เนี่ยนี่จะเป็นรังของเขาขอจับหน่อยนะ ขอจับหน่อยนะรังของเขาจะเหมือนลักษณะเหมือนหลอดค่ะ นี่ ลักษณะคือหลอดพี่น้องเป็นคือหลอดขึ้นมาเนี่ย จากดินขึ้นมานะคะ เพื่อทำรังแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ไม่ให้น้ำท่วมไม่ให้น้ำไหลลงรูเพราะผึ้งชนิดนี้เป็นผึ้งหลุมผึ้งหลุมผึ้งรู เป็นเพิงหลุมเพิงหู้ค่ะ ไม่มีพิษนะคะผึ้งชนิดนี้ค่ะไม่มีพิษค่ะ ไม่มีพิษไม่ต่อยนะคะไม่เหมือนผึ้งทั่วไปนะคะ แล้วคราวนี้ ความพิเศษของนางอย่างหนึ่งก็คือ นางจะมีกระเป๋าน้ำหวานเล็กๆเล็กๆเท่ากับอ่า เท่ากับ เมล็ดพริกไทยกระเป๋าน้ำหวาน น้ำหวานกินได้นะคะมีรสเฉพาะมีกลิ่นเฉพาะแล้วจะมีอยู่อย่างหนึ่ง ที่เอาไปทำประโยชน์เอาไปทำเครื่องดนตรีได้เอาไปเฮ็ดเครื่องดนตรีได้พี่น้องขานั่นก็คือสูตร ขี้สูตร หรือเป็นขี้ผึ้ง ภาษาไทยเรียกขี้ผึ้งหรือเป็น ยางผึ้งเนี่ยยางของผึ้งภาษาอีสานเอิ้นขี้สูตรเอาไปติดแค้นค่ะพี่น้องขี้สูตรติดแค้นติดโหวต เอามาจากนี่แหละค่ะ นะคะขี้สูตรติดแค้นติดโหวตเอามาจากนี่ค่ะอยู่ทางในพูนเลือกๆผุนห้างนาง ห้างของนางสิมีอัน สิมีอ่าขี้สูตรอยู่นะคะ ต้องขุดลงไปในดินเพราะว่าเป็นผึ้งดินผึ้งโพรงผึ้งโพรงผึ้งดินอยู่ตามโพรงไม้อ่าโพรงหญ้าหรือว่านี่เห็นบ่บริเวณเนี่ยอาคารมันเป็นห้อยแตกมันบ่น่ากับเฮ็ดห้างอยู่ในหันค่ะ นางเฮ็ดห้างขึ้นมาสูงๆสิเพื่อบ่ให้น้ำไหลเข้าห้างนางค่ะ นี่บ่ให้น้ำไหลเข้าห้างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผึ้งบัดนี้สิพาไปเบิ่งผึ้งมิ้มค่ะ ผึ้งมิ้มก็มีนะคะ อันนี้คือห้างผึ้งชันโรงค่ะผึ้งชันโรง ผึ้งชันโรงนี่หากินเพียงสามสิบเมตรนะคะ สามสิบเมตรร้อยเมตรเป็นอย่างไกลหากินเพียงหนึ่งร้อยเมตรนะคะผึ้งชันโรงหากินน้ำหวานเพียงหนึ่งร้อยเมตร ห่างจากรังหนึ่งเออไม่ใช่หนึ่งร้อยเมตรสิพูดผิดไม่ใช่สามสิบเมตรสิพูดผิดเอาไม่เว้าผิดสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรสามร้อยเมตร นี่ผึ้งชันโรงนี่หากินน้ำหวานเพียงสามร้อยเมตรค่ะเหมาะสำหรับเกษตรกรพันธุ์ใหม่นะคะเอาไปเลี้ยงอยู่ในสวนของท่านเพื่อให้ผสมเกสรดอกลำไยดอกอะไรต่างๆดอกผลไม้ต่างๆได้เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งมิ้มค่ะผึ้งมิ้ม นี่ผึ้งมิ้มมิ้มไหมห้างมิ้มไหมพี่น้องสาวจงอางย่างกายมาสุมือสุมือบ่คิดว่าสิกายห้างมิ้มพี่น้องเอ้ย บัดนี้มื้อนี้ย่างไปจังไดวึงโลดเสียงวึงโลด สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ สั่นแน่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่อยู่ห้างกาแฟพี่น้องโอ้ อยู่ห้างกาแฟว่าซั่นอยู่ข้างร้านกาแฟแหมนี่ สาวจงอางย่างมามื้อเช้านี่แหม ได้ยินเสียงวึงโลดเอาอยู่เทิงหัวก็เลยเหลียวขึ้นไปว้ายตายพุ่น ห้างมิมพี่น้องเห็นบ่ พุ่นแหม พุ่น ห้างมิมพี่น้อง เบิ่งซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ย พุ่นน่ะ ป๊าดห้างบักใหญ่พี่น้องเอ้ยขวางตะเวนลางงาง ห้างบักใหญ่พี่น้อง ขวางตะเวนลางงางพี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นพี่น้องพุ่น มึงเนี่ย เนี่ย มาเฮ็ดห้างห้างบักใหญ่ค่ะ พุ่น ป้าขันแตกห้างวือมานี่คือสิคัก ตายขึ้นตายย่างเฉียดเลยพุ่น นี่ ห้างกับสาวจงอางแขนแขนเดียวหนึ่งเด้สาวจงอางก็ได้ สาวจงอางกับ ห้างกับห้างนั่งแขนเดียวหนึ่ง อยู่ใกล้ๆนึงเด้นี่พี่น้องใกล้ๆหัวหนึ่ง เออคันแม่นลงมานี่แล่นหนีบ่ทันเด้อค่ะ เนี่ย นี่แหม นี่อยู่ใกล้ๆนึงเนี่ยเห็นบ่ อันนี้บ่ได้ซูมเด้นี่เนี่ย โอ้เบิ่งเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่ นี่อยู่เทิงหัวนี่อยู่ปลายหลังคานี่แหมนี่แหมย่างไก่มานี่แหมนี่แหม ย่างมาหนทางนี่แหมนั่นแหมห้างอยู่หั่นแหมห้างอยู่ต่ำๆนี่เด้เอามือบายกระถือข้างนั่งนะ เอามือจับกระถือพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นั่นห้างห้างดำๆอยู่ เอ้ยเบิ่งมันอุดมสมบูรณ์มันร่มรื่นปานใดพี่น้องเออ มหาลัยขอนแก่นนี่อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นคักเบิ่งแน่ เออมีฮอดมิมฮอดอีหยังเต็มไปหมด สะอ่อนให้เทิงผึ้งเทิงมิมเทิงหยัง ดีอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ฮังมิมเนี่ย แต่ว่าบ่ดีอย่างหนึ่งเวลาไปเอานี่มิมชนิดนี้เนี่ยคันขวางตะเวนเพิ่นบอกว่าคันมิมขวางตะเวนนี่มันสิโหด มันจะโหดมาก ฮังใดขวางตะเวนนี่คือโหดหลายโหดแฮง ขวางตะเวนหมายถึงว่าตะเวนออกอยู่ทางทางซ้ายมือ มิมตั้งฮังขวางนี่ขวางลางงางสิขวางตะเวนนี่ ตะเวนออก มาปะทะฮังมิมยามมื้อเช้าเนี่ยมันสิโหดหลาย มันมีความโหดของมันหลาย มีความดุร้ายมันโหดมันดุ เออแต่ว่าฮังนี่นี่อันมันก็สิบ่ดุปานใดดอกติแต่ว่าหัวน้ำบ่ใหญ่ปานใดวะ หัวน้ำบ่ใหญ่เพราะว่าอิหยังวะติ อาจกำลังสิฮ้างแล้วหรือจั่งใดก็บ่จักเนี่ย หัวน้ำบ่ใหญ่ปานใดค่ะ อยู่นี่ประมาณหมื่นโตค่ะ ลืมลงมานี่โอ๊ยตายค่ะ ตายอย่างเขียดค่ะ หมดการเป็นกระเทยเลยค่ะ ไปพี่น้อง บ่รบกวนเขาดอกค่ะ วิธีไปเอามิมสาวจงอางเคยไปเอาอยู่เด้อค่ะเอากาบบักพร้าวจูดไฟเนาะกาบบักพร้าวนี่ดีคักจูดไฟแล้วมันสิควนบัดนี้ก็เป่าใส่ฮังมิม ไล่มันสิหดยาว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 เข้าเนาะ หดยาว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 เข้าแล้วก็เคี่ยแม่มันออกไปตัดเอาฮังมัน หรือกะซั้นก็เอายาสูบ ยาสูบยาเส้นนี่แหมพันยาสูบยาเส้น สูบยาแล้วไปโพนใส่โพนใส่ฮังมันนี่หดยาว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 เข้าคือกัน เนาะ เออ หดยาวเข้าแล้วก็เคี่ยแม่มันออกเคี่ยแม่มันออกเอามือเคี่ยออกเด้ เอามือคอยโกยแม่มันออกโกยแม่มันออก เนาะ ไปพี่น้องหั่นล่ะพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าสิมาถ่ายคลิปอิหยังบุวังหนึ่งหั่นนี่ผันมาพ้อฮังมิมซะก่อน เนี่ย ก็อยู่มหาลัยคือเก่าล่ะเล่มแล้วแล้วค่ะว่าหนึ่งหั่นร้านถ่ายเอกสารร้านปริ้นงานโทรมาบอกแล้วว่า สาวจงอางเอ้ย แล้วแล้วเด้อค่ะเล่มวิจัยของเจ้าน่ะมาเอาไปส่งอาจารย์เด้อว่าซั่นว่า พุ่นก็เลยสิไปเอาเล่มมาส่งอาจารย์ซะก่อนเนาะค่ะนี่ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ยินเสียงอาจารย์แล้วสงสัยอาจารย์มาแล้ว สงสัยอาจารย์มาแล้ว แม่นบ่ อ๋อบ่ทันมาอยู่ อ๋อบ่ทันมาอยู่ ไปพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องสาวจงอางสิพาพี่น้องไปเอางานมาส่งอาจารย์ค่ะ อ้อมมาหลังตึกค่ะ ลัดเลาะมาหลังตึก ผู้ใดน่ะบ่แม่นอาจารย์มาบ่น่ะ อาจารย์คนละคนค่ะพี่น้อง อาจารย์ที่สอนนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นอาจารย์ที่ปรึกษาหลัก นึกว่าแม่นเพิ่นนี่รถสาวจงอาง นี่ไปสาวจงอางสิพาไปเอาอันงานเด้บัดนี้พี่น้องไปเอางานมาส่งอาจารย์ค่ะนี่ รถสาวจงอาง ปีนี้ออกเลขสามเที่ยแล้ว อีห้างสาวจงอางนี่ คูณคักบ่เคยน้ำมันเหมิดบ่เคยอัน บ่เคยแบบว่าโอ้บ่แม่นน้ำมันบ่เคยห้างบ่เคยเครื่องดับบ่เคยพาเครื่อง จักเทื่อ แม่นน้ำมันเหมิดก็แบบว่าเป่าถังแล้วก็ไปได้ไปได้ต่อจะว่าฮอดอัน อันนั้นเนาะไปได้ต่อจะว่าฮอดเส้นชัย ไปค่ะบัดนี้ขี่รถอ้อมมหาลัยเด้บัดนี้พี่น้อง ไปค่ะพี่น้องค่ะ สิพาไปทางพี่ค่ะบัดนี้ ออกไปค่ะ ไปนำกันค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ค่ะ มื้อนี้ว่าสิไปถ่ายอ่า บริเวณต่างๆ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมบัดนี้ก็เลยไปพ้อฮังมิมซะก่อน สาวจงอางก็เลยเปลี่ยนแผน ก็เลยสิพาพี่น้องไปเอางานไปส่งอาจารย์ค่ะ ไปพ้อฮังมิมแล้วก็ พาพี่น้องไปเบิ่งมิมเนาะ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะของ สัตว์สาวาสิ่งเสียงจักจั่นเจ้าเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ยพูดอะอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นคักแน่ อันนี้ก็อยู่ในเขตมหาลัยเด้นี่พี่น้อง อยู่ในบริเวณมหาลัยค่ะ มื้อนี้ ร่มรื่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าร่มรื่นบ่ค่ะเนื้อที่ห้าพันไร่ ห้าพันไร่ขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นจะค่อยไปได้ สิมาย่างไป อาคารนั้นอาคารนี้ฝันโลดค่ะ บ่ได้ยอสิย่างเอาค่ะสิซอยประหยัดพลังงาน ขี่จักรยานเดินเอาฝันค่ะ ให้หาค่ะพี่น้อง ให้หาเพราะว่าหยังว่าที่ มันไกลมันกว้างแฮงมันเปิดมื้อนี้แต่ละคณะแต่ละคณะก็สิฮอดพี่น้อง ห่างกันเป็นกิโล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 ผู้ใดสิย่างไหว อันนี้คือบริเวณหลังโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะพุ่น หลังโรงพยาบาลศรีนครินทร์เด้นี่ ก็ยังอยู่ในเขตมหาลัยอยู่ค่ะ มีรถมินิบัสนะคะจะว่าฮอดมาสมองอันนี้คือหลังโรงพยาบาลศรีนครินทร์ หลังตึกต่างๆอาคารต่างๆ พูนสาวจงอางสิไปเอางานอยู่พุ่นนาหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ ไปปิดงานไว้ร้านนั้นไทยเอกสาร หน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เลยสิไปเอางานมาส่งอาจารย์ค่ะ เนี่ย พี่น้องเบิ่งนำกันค่ะ ผู้ลางคนก็สิเคยเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็บ่ทันเคยเห็น มาเบิ่งนี่ล่ะสาวจงอางก็ใช้วิถีชีวิตใช้ชีวิต สู่อยู่พ่อปานนี้ล่ะพี่น้องอยู่มหาลัยนี่ล่ะค่ะ ใช้ชีวิตอยู่รั้วมหาลัยสู่คนค่ะ อยู่เพื่อหยังดีเพื่อ สะสมความรู้ค่ะพี่น้องค่ะสะสมความรู้เพิ่มเติมค่ะ เนี่ยออกมาทางพี่ค่ะพี่น้อง ทางประตูใหญ่ค่ะ ร่มรื่นครับว่าพี่น้องเอ้ยต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้เขาเล่นผิดเขาเล่นผิด ว่าเขาสาบแซงแล้วบ่ เนี่ยสิออกไปค่ะคุณออกประตูพี่ I'm sorry I'm sorry sorry หลายๆเด้อเขาเล่นผิด เออสิออกไปค่ะ อยู่ในเขตมหาลัยอยู่ได้ดิพี่น้องตรงเนี้ย เป็นป่าเป็นเขาเป็นแต่เห็ดปวกออกหลายเนาะมุเจ้าว่าบ่ เป็นแต่เห็ดปวกหลายเนาะพี่น้อง เห็ดปวกโอ้ยคือสิหมูใหญ่คักว่าแต่ว่าบ่มีผู้กล้าเขาดอกย่านงูจงอางค่ะ ย่านงูจงอางย่านงูเห่า ย่านงูเหลือม เนี่ยออกมาแล้วถนนมิตรภาพค่ะบัดนี้ ออกมาลัดออกมาประตูใหญ่สู่ถนนมิตรภาพแล้วค่ะ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องขับรถก่อนค่ะถนนมิตรภาพแล้วค่ะ อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่เด้อค่ะ เดี๋ยวเขาสิสาบแซงสาวจงอางว่าโอ้ยอีห่านี่เทั้งขับรถเทั้งถ่ายคลิปเดี๋ยวตำรวจสิจับค่ะ ขอบคุณค่ะ